สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีที่มือแรงจ้ะ เข้าไปอาบน้ำอาบในออกมากลับบ้านหมดทุกคนแล้วค่ะ เหลือแต่ผู้ชายนะคะ เราจะไปดูผู้ชายว่าผู้ชายมีแต่ผู้ชายนะคะ มีแต่ผู้ชาย มีแต่ผู้ชายนะคะ เราจะพาไปดูนะคะ ผู้ชายได้อีหยังกินแรงนะคะ น้องเคซี่ก็มาเยี่ยมลุงจิมมี่นะคะนะคะ อาจจะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆบรรยากาศด้านหลังน้องเคซี่ บรรยากาศด้านหลังน้องเคซี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ฝนตก สวัสดีค่ะ หนูจะพยายามถือกล้องช้าๆนะคะ นี่เสียงเขียดเสียงอีหยังร้องคนครางปะเราจะไปดูลุงจิมมี่นะคะ ลุงจิมมี่ นะคะ นะคะ กับพี่ไทยบ้านนอกทำกับข้าวอะไรกิน มีแต่ผู้ชายเลยจ้ะ คนที่นอนอยู่ที่นี่ก็จะมีไม่กี่คนนะคะ ลุงจิมมี่นะคะ เพิ่นจะกินข้าวกินน้ำน้องเคซี่กับมา หักท่ายังหมดแรง อ๋อ วันนี้กินแบบ outdoor โอเค outdoor ค่ะ outdoor นะคะ อันนี้ก็คือเมนูนะคะ คั่วไข่ลุยสวน ลุยท่ง ลุยท่าไปนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูลุงจิมมี่กับพี่ไทยบ้านนอกลุงผันนะคะ
กระเทียมไปกินน้ำเด้อ
เขาเขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
ฮะ ก้อยปลาแดก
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 ก้อยปลาแดกเอฟซีก้อยปลาแดก
เนียน
อื
ก้อยดีได้เขาคั่วหอมครบหมดอ่ะ
ม อะไรนะเขาบอกว่า อย่าซิมเลยเซียว ดึงหูก็ไม่ออกนะ
อืม โอ้ย
ก้อยปลาแดกนะคะ ส่วนน้องเคซี่ก็จะเก็บขวดเก็บอะไรใส่ถุงดอกถุงดำไว้นะคะ
บอกใครเซียว
เพราะเป็นผู้หญิงนะคะ
จ้า
โอเค
นะคะ สวัสดีค่ะ กล้องก็จะสั่นนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เอฟซี
เอาทิมข้าวไปยัง
แล้ว
นะคะ
กระเป๋าก่อน
เตรียมดิ กินข้าวกันครับ
เดี๋ยวนะคะหนูขอหาที่ตั้งกล้องก่อน
ไปปากกระป๋องเอาดิ
เมนูของเราคืนนี้ก็มีนะครับทอดไข่
นี่นะคะ แล้วก็ดูผู้ชายกินข้าวไปก่อนนะคะ หนูจะเก็บ
ทอดไข่แล้วก็
ข้างนี่นี่นี่
ขยะ
ทอดไข่
มอง
แล้วก็ทอดไข่
ป่วยมา
เก็บขยะ
ปลากระป๋องไส้เนี่ย
เออ
โอ้โหปลากระป๋องใส่ปลาร้า
กระป๋องใส่ปลาร้าก็กินได้
เอาน้ำอะไรเนี่ยขวดดำๆเนี่ย
น้ำกระเจี๊ยบ
กินรส
ออกเสียง
ตามสบาย
น้ำกระเจียวครับ
ขวดน้ำกระเจี๊ยบอย่าทิ้งเราเอาไปเป๊กได้นะคะ
อ้าวลงหัน ไปสิเปิดกระติกเนาะปานเหล่า ขวดน้อยแบน
อืม นะคะ เอฟ ซี นะคะ
เออดูนี่นะผมโอ้ตั้งบูอยู่แล้วนะ
ผู้ชายก็กินข้าวไป
มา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 
หนูก็เก็บขวดเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะ
มานั่งกัน กินกัน ป้าอย่าว่าครับผมนะกินน้ำกันไหน
อ้าวผมจริงๆว่าเป็นขวัญท้อง
นี่ครับ
ไปซิมแล้วแซ่บอยู่
ผมจะชิม เป็น การขวัญท้องขวัญ
ตุ้มตามไปกินข้าวนะคะนี่ก็จะเก็บขวดป้ามีหอดบักแง้ว
ครับผม
เมนูสุดแซ่บมะแง้วใส่ปลาแดก
โอ้ยว่าปลากระป๋องคนไปแซ่บผมแม่น
อืมผมอย่าบอกใครเชียว
ติ๊บเข้าบอกมายิงบ่
นี่นี่ คืนนี้ไม่ทันปลากระโดดของอีพ่อ
เนี่ยทราบทราบ ทำกัน
ขอบคุณเด้อเคที่เด้อ
จ้า
ก่อนอื่นผมจะกินแจ่วเราเนี่ยนะคือประหลาดประหลาด
นี่แหละสุดแซ่บเลยนะคะลุงจิมมี่ก็ยั่วๆนะคะ นะคะ อันนี้เรามายามนะคะจะมายามนะคะ
ดูลุงจิมกินก่อนจะเป็นยังไง
ลุงจิมกินข้าวหนูก็
โอ้ยังไม่ได้บันทึกเลย
ดูหน้าตา
เก็บขยะไปก่อน
หน้าตาลุงจิมกินแจ่วลุงพันธุ์
อืม
อือหือ
เดี๋ยวบอกให้เชียว
นี่ปลาสลิด
ผมนี่แทบอยากหลับตาเดี๋ยวผมจะชิมไข่ครับทีนี้ จะชิมไข่
แซ่บอย่าบอกไผ่
ไม่ไม่ตุ๊กตาม
อืมนี่
เป็นยังไงเจียวปลาร้าบอง เก็บรถซะก่อนนะตุ้มตามเด้อโดตัวอยู่ใส่นะเก็บดีๆเลย
จอด
เอาเข้ามาจอดเพราะมีฝนตกมายุ่ง ขอบคุณน้องเคที่ครับ
จ้าตามสบายเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่แบบนี้รักตายเลยครับ
ตามสบายนะคะ
วันนี้นะครับก็จะเป็นทอดไข่
โอ้โห
นะคะ
เมนูที่กระเดิดที่กระดานมากครับผมวันนี้
อย่าบอกใครเชียวปลากระป๋องโอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปลากระป๋องยำปลากระป๋องบอก
เก็บขวดเสร็จแล้วนะคะ
แล้วกินแล้วกิน
ครับ
ปลาตัว
เอายอดมังเมามาใส่ถ้ามันไม่มีผักนะ
เออ พอละ
ยอดมังเมามากินได้นะ
ดูนะคะ
ใส่ไปทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะ
ผักกระโดนเอาอยู่โห
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับเนี่ยเนี่ย
ฮะ ก้อยปลาแดก
ก้อยปลาแดก
เป็นรสชาติแซ่บบ่
โอเคนะเอฟ
ผมก็เค็มนะเค็มแห้งก้อยปลาแดกเราเนี่ย
ซีคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายตามคอนเทนต์ครับ
เก้ากินเป็นต้นเลย
นี่หลาย
จับเบิดต้นเลย
สามทหารเสือกินอะไรคืนนี้ ทอดไข่แล้วก็ทอดไข่แล้วก็ทอดไข่
ก้อยปลาแดก
โอเคครับ
น้องเคซี่ก็จะไปเก็บครัวนะคะ
อย่าบอกใครเจียว
ปลาถูกก้อยปลาแดกพี่น้องอย่าบอกใคร
บอกใครเจียว
อืม
อย่าบอกใครเจียว
บอกเขาก็อยากนั่น
อืม
อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ
อย่าบอกใครเจียว
กินได้
เป็นอะไรตุ้มตาม
นี่แซ่บ
จวด
อันนี้หั่น
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
แซ่บค่ะ
อืม
อืม อืม อืม
อันนี้มาให้ชิมเลย ชิมกัน
อืม
โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับอย่าลืมนะครับติดตามครับเบต้าทูแคนดีเพื่อสุขภาพ ทีวีสกิน สนใจ
เข้าคือเป็นอย่างนี้นะ
ทดลอง ผลิตภัณฑ์ได้ที่เบอร์โทร
แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็
นี่ก้อยปลาแดก
แปดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์นะครับสวัสดีครับ
เคลียร์นะคะ
อันนี้ขั่วไข่ ขั่วไข่ ยำปลากระป๋อง
สังเกตมา
ก้อยปลาแดก
ก็ไม่อยากพูดต่อ
ขวดน้ำก็เอาไว้ต่างหาก
เข้าลุกอยู่บ่ครับ เหมือนมันจะกรอบ
ไม่ใส่อุ่นเนาะ
ก็เขาแช่สามมือ
ไม่มีเสียงเลยครับ ไม่มีเสียง
กินไม่ได้นอนไม่หลับลุกมาเดิน
เราต้องขอบคุณน้องเคที่นะครับ ที่เก็บรายละเอียดต่างๆให้กับเราครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่เคที่นะครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ใบมะกรูดให้เพื่อนด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟอะไรมามันจะละเอียดกว่านี้ เราจะมีอะไรเป่าทำอันนั้นทำนี่ แล้วก็เอายั่วๆไปก่อน ธรรมดาไปก่อน
ครับผม
ข้าวกล่ำก็กินได้ด้วยใครจะกินข้าวกล่ำ
อย่าบอกใครเซียว ก้อยปลาเดียกนี่นะอย่าบอกใครเซียวนี่ น้องเอ้ย
อย่าบอกใครคืออย่าบอกอย่างอย่าบอกว่าอร่อยหรืออย่าบอกว่าไม่อร่อย
สุดยอดนะ
อย่าบอกใครนะ
บอกใครนี่คือมันแซ่บ แซ่บเนี่ยท่านที่บอกญาติมากินน้ำเนี่ยบ่อิ่ม
สวัสดีค่ะ
เข้าใจไหม
มันว่าบ่แซ่บเลยเดี๋ยวบอกไปเด้อบ่ค่อยเฮ็ดอยู่นะ
ก็
บอกคนนี้แล้วคนอยากนะ
กินเท่านี้นะครับ
โอ้มาทั้งเชียงสีเลยบ่ โอ้โห คือเป็นตาเปล่าครับเนาะโอ้
รุ่นนี้บัตร
Go home ไปกลับกันเด้อ
รับใส่
กกอกครับ
ฮะ
กกอก
เจ้าว่าถอ
เอาความมีลูกมีเมีย
ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมาจากกกอก
เออ เอา
อ๋อ
ทางปลอดภัยสิ
โมเลยบอกโมเลยบอก
มาใหม่วันศุกร์
อ๋อ
เอาหมวกกันน็อกลง
หา หอน มาไปเอา
มะนาวเลิศไหมนะเคซี่ไปเก็บมาเลยนะ
เดี๋ยวโตแล้วบ่คือหอนเนี่ย
หน้าแป้นบ้าน
กินข้าวแต่ค่ำรับตาที่เมียอยู่
เลิศเลิศ
อันนี้ก็
กินข้าวแต่ค่ำรับตาแต่หน้าเมีย
ตอนด่าบ่
บ่ละ
อ๋อเห็นตอนด่า
ดูครับดู
มันก็ได้อยู่บ่ มันก็ได้ไปอยู่บ่
บ้ามีแต่คน
เราเบิ่ง
อ๋อตอบ
จะเกิดมาตัวที่ เป็นว่าผมยาวๆโอ้ย
ใช่ครับ
ดีหรอก
บ่ ว่าวเนาะ
จับจับไหน กกอก อันทุกนอนอันว่าสีนอนที่ไปขึ้นมามีรถไปส่งอันไทเกอร์ไปโรงเรียนเอา
เคที่ เคที่ทำเหมือนบ้านตัวเองเลย เยี่ยม
จ้า
เออ
เมื่อ มือความสุขมาใหม่
มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะได้ดูดีสะอาดสะอ้าน
มาได้แค่เสาร์อาทิตย์
จ้า
ต้องขอบคุณ
มือไฟมีคันเดียวเดือนนี้นะ
เป็นอย่างสูงเลยนั่น
อืม มีกับระวังระวังเบา
ผมเขาติดไป
หาร
พอลงเยอะ มากเลย
วัดใครครับ
กินหัว ว่ามันกิน
เนาะมันมาบ้านนอกของนาเนาะ กินหัวหานแบบไปกินพิซซ่ามันแซ่บนะ
กินหัวอาหารเนี่ย
อืม
ตัวจะเป็นตับ ง่าย
บางตัวมันก็ยากเลยบางตัวมันก็บ่กินนะ พี่นะ
ไม่ติดนะ มันหิวเนาะ หิวเนาะ
บ่ เน่า มันมาตรฐาน ปลากระคังไว้อะ เนื้อกระป๋องเนื้อกระปุก ปลากระเดือกยังเยอะนั่นเลยตัวแรก
ยังเราผ่าน
โอ้ปลาปลาไว้
สามตัว คอกเดียวกัน คอกเดียวกัน
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมจะให้พี่น้องเห็นน้องเคที่นะครับ
ค่ะ
ช่อง
นักราชแบน Official
นักราชแบน Official นะครับ น้องเคที่ถึงแม้จะไม่ได้ทำการก่อสร้างไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นกับพี่น้องยูทูบเบอร์ครับ แต่เขารับผิดชอบตอนเย็นครับ มาเขาจะเก็บแบบนั้นแบบนี้เก็บเหมือนบ้านตัวเองเลยพี่น้อง
ค่ะ
ฝากพี่น้องไปกดติดตามกด subscribe ใบมะกรูดให้เพื่อนด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกว่ามาจากช่องไทยบ้านนอกเด้อ
ค่ะ
มาจากช่องจิมมี่เรื่องจริงช่องหมอฟื้นเด้อกูโกไลท์ปังก่อน
กูอะไรปังปอน
ฝากไปกดติดตามไปให้กำลังอกกำลังใจด้วยนะครับ
โอ้โหสะอาดเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวเขาจัดระเบียบเลยครับห้องที่รับของรับแขกห้องครัวเอง
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ
พี่น้องเอ้ย
ลุงพันธุ์ ผมจะเสียบรถเข้านี้นี่
ครับ ได้ได้
ผมจะย้ายออก
ต่างฝ่ายต่างภาระหน้าที่ ขอบคุณหลายกูไลท์ อ่า
อย่าหายใจอย่าหายใจ
มันน่าสิมัดไว้นะ
อ่า
ใจเย็นใจเย็นอย่า
เดี๋ยวจะหาหน้ามาใหม่
นะ มันน่าสิมัดไว้ป่ะ
พี่หมอมาจากไหนกันขึ้นห้องเขา
ตื่นมาเมื่ออื่นพี่น้องเราแปลกใจเลยว่าใครมาทำอะไร ทำไมสะอาดสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย
กินหมักไปก่อน
ไม่เป็นไร
แก้ว
มาไปเนื้อเยอะมากเลย
ไปก็อยู่ตรงนี้จ้ะ
ห้อยห้อยห้อยสิยกไปหยังบ่เนี่ย
บริโยคเสร็จจะลงจิต
ปาโต
เสร็จไล่นี่มันจังแรกลงทัวมันจังไหลลงอีก
อืม
โทษให้ตัวเธอบอก
เดี๋ยวพาหมดพื้นเด้อยกเก็บจังหน่อยนึงตอนนี้ เคลียร์พื้นที่อันนี้ขยับอันนี้ออกมาวางไว้ มันกว้างขึ้น ยังมีพื้นที่อยู่เวลาฝนตกนะ
อืม อันบ่ตอนี่ออกมาแห่งเจ๊ก
แมน
ยับไปก็ไปลบอยู่จ้ะ เหลืองเหลือง
เออ อู้ โคตร
อยากจะยุ่งไปใช้เดี๋ยวมึงเฮ้ยห้อยกับ กินดูบ่เขากำ โอ้เขาอันนี้
เคที่ไม่ต้องล้างนะให้เพื่อนทำต่อไปเด้อ
ใคร อ้าวไม่เป็นไรหนูได้คลิปด้วย
เออโอเค
ให้หนูช่วยด้วยไม่เป็นไรนิดนึง แต่ว่าในรู้น้ำพอหรือเปล่านะ ดีเนาะมีห้างลิ้นน้ำ
อืมฮึ
ขวบมือเนี่ยเนาะ มารยาทบ่ดีเนาะ โอ้ยเจ็บมือคือโขกหัวหมาเมื่อกี้ ลืมบอก เอามากอกโขกหัวหมาเมื่อกี้ นอนก็นอนโหลดคลิป ช่วงบุญที่เมื่อเนาะ
เมื่อกับไผ
เอาเดี๋ยวเมื่อ
เมื่อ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  เมื่อ
มาเมื่อ
ก็เฮากล้วยมัดใส่เตาไว้ กล้วย
เดี๋ยว
มันสิ
สวนบ่
อืม มัดใส่ตามกรงใหม่เลยก็ได้มันหลาย
เสร็จแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า
สุดยอดสุดยอด